สวัสดีค่ะ วันนี้คะแนนจะพาทุกคนมาเปิดโลกใหม่กับอาณาจักรรถมือสองที่เป็นมากกว่ารถมือสองนะคะ เพราะที่นี่คือโชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยค่ะ โชว์รูมแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบนเนื้อที่มากกว่า 3 ไร่ และถ้าใครอยากรู้ว่าโชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยเขามีอะไรเนี่ย ตามคะแนนมาเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาอยู่กับคุณฉัตรชัยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับน้องแนน
เดี๋ยวให้คุณฉัตรชัยแนะนำตัวดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมนายฉัตรชัยวณิธนานันท์ครับครับ
คุณฉัตรชัยคะนอกจากธุรกิจของรถบ้านคุณฉัตรชัยแล้วคุณฉัตรชัยยังมีธุรกิจอื่นๆอีกไหมคะ
จุดกำเนิดของเราก็คือมาจากรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับเราทำรถใช้แล้วรถมือสองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อ 22 ปีแล้วนะครับน้องแนน
ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นอีกประมาณสัก 7 ปีเนี่ยเราก็มาทำรถ นำเข้าอิสระ ใช้ชื่อเป็น Emperor Import Car ตอนนั้นช่วงรถนำเข้าหรือเรียกว่า gay market กำลังบูมเลย นะครับ แล้วก็จากนั้นมาเนี่ย ทำได้ประมาณสัก 5 ปี เราก็เลยต้องการความมั่นคงก็เลย มาจับในแบรนด์เราขอเป็น dealer ของนิสสันนะครับแล้วก็เราก็ชอบ
อืม
ความเป็นแบรนด์นิสสันเพราะนิสสันมีโมเดลหลายตัว แล้วก็ยังมี รถใหม่รถ ศูนย์บริการศูนย์ซ่อมสีตัวถังและมีแผนก used car เรียกว่านิสสัน Intelligent Choice ครับครบวงจรครับ
อ๋อ ดีมากๆเลยครบวงจรเลยก็คือนอกจากมีรถบ้านคุณฉัตรชัยแล้วคุณฉัตรชัยก็ยังมีโชว์เป็น
ครับ
dealer ของนิสสันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
งั้นช่วยเล่าจุดกำเนิดของตัวรถบ้านคุณฉัตรชัยให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ storytelling ก็คือว่า รถบ้านคุณฉัตรชัยเนี่ยเราเริ่มต้นจากทำตอนนั้นสมัยก่อนนะน้องเขาเรียกว่าเต็นท์รถ
ค่ะ
เป็นเต็นท์รถเลยนะครับเป็นเต็นท์ตอนนั้นเรียกเต็นท์ไม่มีคำว่าโชว์รูมโชว์รูมมือสองไม่มีโชว์รูมก็จะหมายความเป็นป้ายแดงอย่างเดียว
ค่ะ อืม
แล้วก็ dealer ก็ยังไม่มีทำ
อ๋อ
used car กัน ช่วงนั้นเราก็อาจจะเป็นรุ่นใหม่ ตอนนี้อาจจะรุ่นเก่าไปแล้ว
อือฮึ
สมัยก่อนรุ่นใหม่เราก็เลยตั้งคำว่ารถบ้านก่อน
ค่ะ
เอ๊ะ สมัยก่อนเขาจะใช้คำว่าเต็นท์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 กอเต็นท์ขอ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราใช้เป็นรถบ้านก่อนมาตั้งต้น แล้วก็ปรึกษาเพื่อนว่าเฮ้ยมันสั้นไป ก็เลยมาใช้คำว่าคุณฉัตรชัยเป็นรถบ้านคุณฉัตรชัยทีนี้เราก็แสดงจุดแข็งว่าลูกค้ากลัวอะไร กลัว2อย่างคือ1เรื่อง body
อืม
การชนหนักไหมเพราะลูกค้าอยากจะซื้อรถมือสองแต่กลัว
ค่ะ
ว่า ดูไม่เป็นแล้วก็กลัวชนหนัก เราก็ออกมาออกใบรับประกันเป็นที่แรกเลยที่ผมออกใบรับประกันการชนหนักเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ออกสื่อตอนนี้เป็นออฟไลน์น้องแนน
ค่ะ
ออกสื่อว่าเป็นลายลักษณ์อักษรให้ฟ้องร้องได้ 1นะครับ
อืม
2เราก็เรื่อง เรารับประกัน body แล้วเรารับประกันเครื่องกับช่วงล่างพวกกล่องเกียร์พวกนี้ให้เขาสัก6
ค่ะ
เดือน
อื
ให้เขามั่นใจในการออกรถ
ม
ก็เลย รับประกัน2อย่างทำให้เรายิง ad ออฟไลน์ออกไปเป็นสื่อด้านหนังสือเนี่ยทำให้เราเกิด value added ทำให้เรามีชื่อเสียงมากขึ้นครับอันนี้คือที่มาของการเป็นรถบ้านฉัตรชัยครับ
ก็คือเป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะที่เป็นโชว์รูมรถบ้านมือสองใช่ไหมคะแล้วก็มีใบรับประกันที่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วย
ครับ ครับใช่ครับผม ใช่ครับผม
มันแบบยอดเยี่ยมตรงนี้เลยนะคะแล้วอย่างเช่นรถบางคันเนี่ยเขามีใบรับประกันจากศูนย์มาอยู่แล้วส่วนบางคันที่ไม่มีเนี่ยทางคุณฉัตรชัยเนี่ยรับประกันเขายังไงบ้างคะ
ครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้ารถอยู่ใน ระหว่างรับประกัน3ปีแสนโลเพราะรถต่างๆจะมีรับประกันอยู่แล้ว3ปีแสนโลก็คือเขาเรียกว่า
ค่ะ
warranty นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรไปก็สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วไปแต่ว่าย้ำลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้ทาง
อือหือ
บริษัทมอเตอร์ทั้งหลายนะครับรถป้ายแดงเนี่ย คุณต้องเข้าเป็นระยะของเขานะครับถ้าไม่เข้า เข้าหมื่นโลแล้วไปเข้า 30,000 40,000 โลเนี่ย จะขาดระยะรับประกันจะมีหมดสิทธิ์ warranty ไปอันนี้เราขอให้ลูกค้าเข้าไปนะครับแต่ทั้งหมดการรับประกันแล้วเนี่ย
อืม
บริษัทเราต้องการให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้า เราก็จะมี ระดับ Gold Silver ก็คือว่าถ้า Gold เนี่ยอาจจะรับประกัน2ปี ตาม รับประกัน2ปีเราจะมี detail ไว้ว่า
ค่ะ
โปรแกรมการขยายการรับประกันซึ่งเราออกให้ลูกค้ากับลูกค้า1 2ปีบ้าง1ปีบ้างแล้วก็ตามเงื่อนไข50จุด35จุดอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
เป็นลายลักษณ์อักษรเซ็นเอาไว้นะฮะอันนี้เราออกให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับ2เรามีบริษัทชั้นนำนะครับที่รองรับ
ค่ะ
รองรับการโปรแกรมการขยายการรับประกันเป็นบริษัท เป็นโบรกเกอร์เป็นเอเชียแคร์นะครับเขาก็จะมีการรับประกันเข้าศูนย์ได้ทั่วหมดนะครับหรือบริษัท GPS พวกนี้นะครับ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็เลยให้ความมั่นใจกับลูกค้าว่า ซื้อรถกับเราก็มี การการันตีต่อเรื่อง body แล้วก็โปรแกรมการขยายรับประกันนะครับถ้าเป็นนิสสันยิ่งดีเลย
อืม
เราเข้าศูนย์ของเราได้อย่างสบายเพราะเรามี
เป็น dealer อยู่แล้วด้วยอืม
ศูนย์ service อยู่แล้วครับครับน้องแนนครับ
ดีมากเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังคิดหนักนะคะเรื่องว่าจะซื้อรถมือสองดีอะไรยังไงดีก็มาที่รถบ้านคุณฉัตรชัยได้เลยเพราะว่าเขารับประกันด้วยนะคะหลังจากหมด warranty ของ
ของศูนย์ครับผม
ศูนย์ต่างๆแล้วใช่ไหมคะเราก็ได้ความรู้นะคะแล้วก็ได้ความแนะนำจากคุณฉัตรชัยไปนะคะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยากได้รถมือสองนะคะก็ลองมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยได้เลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถบ้านของคุณฉัตรชัยกันดีกว่าค่ะ
เป็นไงน้องแนนไปดูรถมาเป็นไงบ้าง
โอ้โหแบบตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ารถที่นี่เนี่ยมีทั้ง
อ่า
รถเล็กรถใหญ่รถญี่ปุ่นเยอะรถยุโรปนะคะแล้วแต่ละคันเนี่ยสภาพดีมากๆเปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนั้นเคยมีอคติกับรถมือสองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาทำสีทำอะไรให้มันดูใหม่แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอได้ไปดูสภาพรถจริงๆแล้วทั้งคุณฉัตรชัยก็แนะนำด้วยนะคะเกี่ยวกับตัวเครื่อง
อ่า เปลี่ยนความคิดน้องแนนไป ได้บ้างปะ ครับ ครับเข้าใจ ครับ ฮะ
body ของรถทำให้แบบนั้นรู้สึกว่าเออรถมือสองเนี่ยที่นี่เนี่ยสภาพใหม่แล้วก็มีเขาเรียกว่าความการันตีจากคุณฉัตรชัยด้วยนะคะว่าที่นี่เนี่ยรถเขาคุณภาพดีจริงๆค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะแล้วก็คุณฉัตรชัยมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะวันนี้
ครับก็อยากจะ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วผมเปิดหน้าคุยเลยนะครับ มาชมและทดลองขับนะครับไม่ต้องซื้อก็ได้ครับมาชมและทดลองขับเพราะว่าน้องแนนครับในยามนี้เนี่ย
ค่ะ
เราพยายามสื่อด้วยภาพและเสียงนะครับเป็นดิจิตอลไฟละแล้วก็ตอนนี้ลูกค้า
ค่ะ
อยู่บ้าน นะครับแล้วก็จะออกไปไหนมาไหนทีเนี่ย
ลำบากมากลำบากมาก
มันลำบากแล้วอยากจะให้มันชัดไปเลยอยากให้มันชัดไปเลยว่า
อืม
คือมาแล้วต้องจบอ่ะไม่ใช่มาแล้วเสียเวลาเราไม่อยากให้เสียเวลาเราก็เลย
ใช่
ออกเทปในการปกป้องลูกค้าแล้วก็ Facebook เราด้านล่างนะครับก็จะมี
ค่ะ
บอกเรื่องรางวัลเอ่ยเรื่องใบรับประกันเอ่ยเรื่อง ความพึงพอใจ5วันน้องแนนรู้ไหมว่าที่เนี่ย5วันถ้าเกิดว่าขับไปทุกเหตุผลถ้าไม่เกิดความพึงพอใจอะไรก็ตามหรืออยากเปลี่ยนรถก็ตามกลับมาได้เลยน้องแนน
อืม โอ้โฮดีมากๆเลยค่ะ
เราให้ลูกค้า 5วันเลยครับ
ไม่ใช่ว่าขับๆไป2-3วันซื้อไป2-3วันแล้วรถ
ครับ
ไม่โอเคอย่างงี้ก็คือกลับมาหาคุณฉัตรชัยได้เลย
ครับ ส่วน
อืม
มาชมนะครับส่วน location เราอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค
ค่ะ
location Google Map เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายเบอร์ที่ 024134446 นะครับ 024134446 นะครับรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ Facebook นะครับรถบ้านคุณฉัตรชัย IG รถบ้านคุณฉัตรชัยเรามีครบหมดนะครับ
สามารถดูแคตตาล็อกรถออนไลน์ได้ใช่ไหมคะโอ้โฮเยี่ยมยอดมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อแต่ยังไม่สะดวกมาก็สามารถดูในเฟซบุ๊กไปก่อนก็ได้ใช่ไหมคะอืม
ดู ออนไลน์ได้หมดเลยฮะน้องแนนนะครับ ครับ ได้ครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไฟ
ให้กับรถบ้านคุณฉัตรชัย YouTube Channel ด้วย
โอ้มีทั้ง
นะครับเรามี Channel ตัวเอง
ทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะ
ช่องทางเลยครับเรามีช่องทางรถบ้านคุณฉัตรชัย YouTube Channel กับ Emperor YouTube Channel ของเรานะครับคุณแนน
อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะใน Facebook ก็กด See First ไว้ด้วยนะคะส่วนใน YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามค่ะส่วนวันนี้นะคะเดี๋ยวยังไงขอไปเดินดูรถกับคุณฉัตรชัยก่อนอีกรอบนึงเผื่อว่าจะได้รถอีกคันนึงค่ะบ๊ายบาย
ครับ ได้ครับ ครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ